เอ่อเดอมงนะฮะรถพระธรรมนี่นี่อยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
บ้านมัน
บ้านมณีพฤกษ์อ๋อ นี่โอ้โห ทำออกจำหน่ายทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับทำเป็นสวนของตัวเองนะครับ ก็จะผลิตมาทำตั้งแต่ ทำตั้งแต่ปลูกไปจนถึงคั่วเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ปลูก คั่วเลยนะครับ แล้วออกไปเดินสายที่ไหนบ้างเนี่ยฮะหรือว่า
ขายออนไลน์ตามออนไลน์เลยครับ
ครับแล้วได้รับ
ตามออนไลน์นี้ ตามนี้นะครับ
อ๋อ ได้รับรางวัลอะไรมากมายไหมได้รับรางวัลไหม
เพิ่งจะรับรางวัลของ สมาคมกาแฟพิเศษไทยกับ วิชาการเกษตร
อืม
ของสแคทกับ ที ซี อี ก็ได้รับรางวัลมาครับทีนี้ก็ ตัวนี้ก็ติดแรงสามของ ที ซี อี ซึ่ง
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
จะประมูลวันนี้ครับวันนี้สดๆวันนี้เลย
เหรอ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี้เดี๋ยวจะรวมในบ่ายสามนี่ครับ
นะคะ
อ่า
บ่ายสามก็จะ
ครับครับ
ยังไม่ได้เข้าไปดู
รีบ
ครับครับ
เอามาเซ็ตมันวางวางเอาเอายัดเอายัดใส่เป็นกองถึงเวลาก็เอามาบุ๊บนี่นะ แต่
ของ
ตอนนี้
ใครเป็นเจ้าของเนี่ยอ๋อพ่อละอ๋อ
สามสิบวิสุดท้ายค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ครับ
ภาพนามสกุลอะไรนะ
สามสิบวิสุดท้ายนะคะ
อ๋ออยู่ อยู่อยู่บ้านอะไรเนี่ยนาน้อย
รีบเขียนคำตอบได้เลยค่ะรีบเขียนคำตอบได้เลย
บ้านหัวเมือง
อำเภอนาน้อย
อ๋อแล้วทำเองเลยเหรอฮะ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเก็บ
ทำเองปลูกเอง
ใบคำตอบ
โอ้โห
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
มีรสชาติ โอ้โหคง
สิบนาทีสิบวิ
รางวัลนี้คงได้ได้รับหลายรางวัลนี้นะ
ได้ทุกปี
ได้ทุกปีนะอ๋อ่
ห้า สี สามสองหนึ่งหมดเวลา
อ๋อครับครับ พ่อนิคม นะครับ
วงตาล
อันนามสกุลวงตาลทีนี้เจ้าของเมล็ดกาแฟ
ไอ้ขุนยวม
ที่รับรางวัลไปหมาดๆเลยใช่ไหมฮะ
เรียนจะรับรางวัลเย็นนี้ครับ
อ๋อจะรับรางวัลเย็นนี้นะครับแล้วก็
ของน้ำมวบครับ
ท่านเกษตรจังหวัด นะครับก็ก็อยู่ที่นี่นะครับนี่ก็อยู่ งานกาแฟวันนี้นะครับ ของ ขุนมวกคอฟฟี่นะฮะวันนี้เจ้าของมาเองเลยพ่อ วันนี้เตรียมตัวมารับรางวัลเลยใช่ไหมครับ <laughs> ดีใจไหมผลงาน
ก็ตีตีเว้นสาเนี่ยมันมีของไอ
อ่า แล้วแล้วก็ เออ นี่เป็นลูกก็ป่ะฮะหรือเป็นอะไรกัน
อ๋อผมเป็นญาติเป็นหลานๆครับผมช่วยพ่อโปรเซสครับ
เป็นหลานอ๋อ ที่กาแฟลอยน้ำอ่ะนะ
ครับผม
เออส่งคลิปให้ผม คนดูเป็นหมื่นคนเลยโอ้
ครับ
คนเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราพบกันนะครับ
จำร่วมครับ
เดี๋ยว
เรียนเชิญค่ะ
ก็เป็นตัวแทนจากจังหวัดเชียงรายเช่นกันนะครับ
เชียงรายเช่นกันเลยนะคะ เงินรางวัลห้าร้อยบาทพร้อมกับประกาศนียบัตรและคนที่ได้รับรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่คุณ คุณพิงค์ค่ะ
ดีด้วยนะครับแม่บ้านจากกาแฟดือมงมณีพฤกษ์นะครับ
ยินดีด้วยนะคะตอนนี้เหลือสามท่าน จริงๆที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะพี่ตั้ม
ครับ
เขาได้คะแนนเท่ากัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราก็เลยมีการตัดสิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งพร้อมกับเงินรางวัลเจ็ดร้อยบาท คนที่ได้รับรางวัลได้แก่คุณ
รับกล้วยคุณวิชัยกำเนิดมงคลครับ
ว้า ว
ยินดีด้วยนะครับ อยากจะบอกอีกนิดนึงนะครับว่าที่หนึ่งที่สองที่สามนี่คือได้
รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะในการประกวดแข่งขันในครั้งนี้ จะเป็นชื่อใคร ถ้าเกิดว่าประกาศชื่อใครนะคะท่านนั้นแสดงว่าชนะเลิศ แล้วก็ท่านที่ไม่ได้ประกาศชื่อนะคะก็จะได้รับรางวัลชมเชย และคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะในการประกวดแข่งขันในครั้งนี้ได้แก่คุณ ได้แก่คุณโอมณัฐนสุดฤทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ว้าว ดังนั้นแสดงว่าคุณแม่อีกหนึ่งท่านนะคะได้รับรางวัลชมเชยนะคะอีกหนึ่งท่านสำหรับการประกวดแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ คุณแม่หนึ่งท่านนะคะได้รับรางวัล ชมเชยค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทุกท่านได้ถ่ายรูปภาพด้านบนเวทีและขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญเลยนะครับ
โอเคค่ะตอนนี้ขออนุญาตนะคะมอง กล้องหลักจากทีมงานด้วยนะคะ ปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีค่ะ
ดีครับผม
ยี่สิบรางวัลค่ะ
โทษนะบังกล้อง
เชียงไฮ้เจ้ามาเลยเจ้า มาเจ้า อันนี้ใครจะว่าแต่แต่ว่าเล่นกับพวกได้จังมันนกก็เป็นอย่างเจ้านะคะเพื่อรางวัลกันตัวเอง มาเลยค่ะหนูแจกให้แค่ยี่สิบรางวัล
และลงพื้นที่นะครับ ที่ผมได้ลงมาวันนี้ก็มาในนามคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดน่านนะครับกับผมกับพันจาอากาศเอกสิงห์สมนานะครับเป็นรองคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดน่านนะครับที่เฮาลงมากับเพื่อมาดูว่า การทำงานของขบวนไทยนะครับเขาก็โอ้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นพื้นฐานที่ดี เพราะว่ากาแฟน่านเขานี่จากตอนนี้ไปนะครับ จะเป็นกาแฟที่มีคุณค่านะครับ เพิ่มมูลค่านะครับ เพิ่มมูลค่ากันมาในวันนี้ผมมาในข่าวแบบในรูปแบบของนั้นไปตรวจสอบนะครับ สอดส่องไปได้ตรวจสอบว่าสอดส่องไปได้มันจะพิษนะครับ ก็เป็นการยกระดับกาแฟของเขานะครับ เป็นการส่งเสริมการกู้นะครับเขื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดน่านของเขานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับท่าน
เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร จะบอกจะอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรู้ความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆ
เราชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็
รั้วบ้านสะเกียงนะคะ ของเราก็มีน้ำมัมมะลิสกัดเข้มข้นค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผสมโกจิเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำไม่มีน้ำตาล แล้วก็จะมีแบบพร้อมดื่ม หรือว่าที่เจือจางน้ำตัวนี้เจือจางน้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ กินหวานทานง่ายก็ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำสวรสค่ะ ตัวนี้ก็จะติดปลายเปรี้ยวนิดนึงหอมกลิ่นสวรสนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสมุนไพรค่ะ สมุนไพรของเราก็จะมีขมิ้นชันนะคะ ก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์เล็กจะอยู่ข้างล่าง ไซส์ใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็มีในตัวของกัญชงด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายให้หลับดีหลับลึกได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกาแฟค่ะ ก็มีหลายหลายตัวให้ได้ลองกันเลยนะคะ ก็จะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม แล้วก็จะมีกาแฟแบบ specialty แล้วก็แบบ special ค่ะแล้ว
ติดต่อติดต่อซื้อช่องทางไหนได้
ของเราติดต่อผ่านเบอร์โทรได้ค่ะ ของประธานนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ค่ะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ ก็จะอยู่ที่เจียงลัววิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปไทยลัวบ้านสะเกียงค่ะ
เอกลักษณ์คุณค่าปากลายเส้นสายใยฝ้ายลายงามเมียนยาวเก่าเงากล่าวหา ชำนาญงาน อยู่กาฟานเป็นถิ่นตำนานบ้านสวนยาโล สาวงามแห่งเมืองอยู่เมียงบนวนปิงเรื่องอยู่ไกล สาวงามที่ใจยังคงสดใส ความอุดกาแฟ หอมกลิ่นดังแต่ขวดอุดกาแฟไร่สวนยาหลวงเชิญชวนเข้าไปบอกว่าแก้วไหนสุขใจหอมหวน นอนสวนยาหลวงอูเอิญเจิญชวนลิ้มน้ำกาแฟ อาราบิกาสายพันธุ์สมบูรณ์เลี้ยงมาปลูกไว้ ขยายเป็นพันธุ์ไทยในหลวงฝากไว้ย้อนไปบะลือ ขอเพียงเธอไทยรักษาป่าไว้ให้ได้ยั่งยืน นาเพียงกาจุนผู้ความยั่งยืนของสวนยาหลวง
ค่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีครับท่านประจักษ์ชัยกิจท่านปลัดจังหวัดน่านท่านเกษตรจังหวัดน่านครับท่านสส
รับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือพี่โอนั่นเองค่ะ
ครับ ครับผมกัปนาพอจิตครับจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนก็ได้รับหน้าที่นะคะดำเนินพิธีกรในการจัดกิจกรรมนะคะแจ้งให้กับทุกท่านทราบสักนิดหนึ่งว่าในวันนี้
เกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูงซึ่งก็เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการเกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูงประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจัดขึ้นโดยจังหวัดน่านโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
ห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมาแล้วนะครับโอ้โหยาวนานมากเลย
ใช่ค่ะ
คือกิจกรรมการประกวดสุดยอดเมล็ดกาแฟเวทีจังหวัดแสดงจากท่านผู้อำนวยการดรชัยพรพันน้อยนะครับฝึกซ้อมการแสดงโดยท่านอาจารย์จักรพันธ์อิงวาดแล้วก็การันตีด้วยรางวัลเลยนะครับน้องๆเพิ่งไปรับรางวัลเหรียญทองนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจไปกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นความมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรดังนั้นในช่วงนี้ดิฉันจะนำพาทุกท่านค่ะไปรับรู้นะคะเกี่ยวกับสินค้ากาแฟผ่านวีดิทัศน์ในช่วงนี้เชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
เชิญครับ
กาแฟบนดอย ตอนหลังมาคือพ่อค้าจากอุตรดิตถ์มาถามซื้อกาแฟพ่อค้าคนนั้นก็บอกว่าเมื่อปีขึ้นไปดูแลดีๆเขาจะฮับซื้อแล้วบ้านปีขึ้นไปไปดูแล
ขั้นตอนแรกพยายามหาพันธุ์ดีๆมาปลูกอุปกรณ์เขาปลูกง่ายแต่ผลผลิตจะอร่อยกว่า ตั้งแต่ผมทำงานที่โรงคั่วที่อเมริกาผมก็สังเกตว่ากาแฟลำๆจากต่างประเทศส่วนใหญ่รสชาติมันอยู่ที่สายพันธุ์
ช่วงหลังๆประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่ครับ ก็เริ่มมีกระแสของการทำกาแฟโรบัสต้าแบบพิเศษนะครับ ซึ่งในภาษากาแฟเพิ่นฮ้องว่า fine โรบัสต้านะครับ
ในช่วงระยะเวลาผลัดเปลี่ยนของฤดูเก็บเกี่ยวต่อปีเนี่ยช่วงว่างเว้นเนี่ยเขายังมีรายได้จากช่องทางอื่นเข้ามา
Coffee Awards ทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้าได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกาแฟคุณภาพที่ดีที่สุดของไทย บนเวทีโลก กาแฟน่านยิ่งโดดเด่นได้รับหลายรางวัล เช่น รางวัล Cup of Excellence Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า และนี่คือกาแฟน่าน ความหลากหลายที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว และคุณภาพที่ยืนหยัดบนเวทีโลก
รับรางวัลมาแล้วก็ต้องอย่างที่บอกใน วี ที อาร์ ครับ ขอบคุณที่ดื่มกาแฟหลายของสายพันธุ์ต่างๆ รวมมาเป็นเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่าน เหมือนแนวคิดในวันนี้เลย Unity through Diversity นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ด้านหลังด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแวะไปดูกันได้ มีดอยไหนบ้าง มีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจไปดูกันได้นะครับ
กาแฟเทศกาลคนปลูกกาแฟน่าน น่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการในช่วงนี้ค่ะ
ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ท่านประจักษ์ชัยกิจท่านปลัดจังหวัดน่านด้านบนเวทีครับ เพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการ
ปลัดจังหวัดน่านกับผมนายศักดิ์สิทธิ์ศรีวิชัยเกษตรจังหวัดน่าน ในนามของหน่วยงานดำเนินงานโครงการ ต้องขอขอบคุณท่านปลัดจังหวัดน่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลคนปลูกกาแฟ น่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ การจัดงานเทศกาลคนปลูกกาแฟให้แพร่หลายสู่สาธารณชนในระดับประเทศเพิ่มมากขึ้น เป็นการกระตุ้นให้พี่น้องเกษตรกรได้พัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์กาแฟให้สอดคล้องกับความต้องการตลาดเป้าหมาย ซึ่งจะเป็นการสนับสนุนนะครับร้อยตัวอย่างนะครับแบ่งเป็นสามประเภทการประกวดได้แก่ หนึ่ง กาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์พิเศษจำนวน ยี่สิบหก ตัวอย่าง สอง กาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์ลูกผสมจำนวน สี่สิบแปด ตัวอย่าง และกาแฟโรบัสต้าจำนวน ยี่สิบหก ตัวอย่าง โดยคณะกรรมการตัดสินระดับประเทศและผู้เชี่ยวชาญการตัดสินกาแฟระดับโลก รวมถึงกรรมการที่เป็น Q Grader จากจังหวัดน่าน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับ และได้เริ่มดำเนินการประเมินตัวอย่างสิ่งประกวดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ตอนนั้นน้ำท่วมพอดีนะครับท่านนะก็ดำเนินการยาวนานนะครับ ย้ายที่ประกวดด้วย ย้ายที่การประเมินด้วยนะครับ ก็ผลการประกวดนะครับ ประกาศเมื่อวันที่ หก สิงหาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเกษตรกรที่ส่งกาแฟเข้าร่วมการประกวดทั้งร้อยราย จะได้รับเอกสารการประเมินกาแฟได้แก่และใบ cupping score ซึ่งจะเป็นการรายงานผลการประเมินให้พี่น้องเกษตรกรนำข้อมูลไปพัฒนาคุณภาพของกาแฟของตัวเองต่อไปนะครับ ซึ่งในผลประเมินก็จะบอกเลยว่ากาแฟน่านนะครับ กิจกรรมที่สามเป็นการออกร้านจำหน่ายผลิตผลกาแฟของพี่น้องเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับกาแฟ กาแฟโลกกับการพัฒนากาแฟน่านนะครับ กิจกรรมที่ห้าเป็นการคัดเมล็ดกาแฟ นะครับกิจกรรมที่หกครับเป็นการกิจกรรม cupping กาแฟนะครับพี่น้องเกษตรกรนอกจากปลูกกาแฟแล้วเนี่ยต้องชิมกาแฟเป็นต้องรู้ว่ากาแฟตัวเองรสชาติเป็นยังไงจะพัฒนาคุณภาพกับที่แปดครับเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับกาแฟนะครับเช่น การแข่งขันการคัดเมล็ดกาแฟนะครับพี่น้องเกษตรกร สามารถเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับเมล็ดกาแฟของท่านอาจจะมีตัว สิ่งเจือปนนะครับเราจะแข่งขันกัน โดยจับเวลานะครับหน่วยงานภาคีเครือข่ายสถาบันการศึกษาตลอดจนองค์กรพันธมิตรที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญเทศบาลเมืองน่านนะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานจึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับก็กระผมขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดน่านกล่าวเปิดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้กาแฟน่าน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสู่สินค้าเกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูงกิจกรรมหลักพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรยั่งยืนด้วยองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโครงการเกษตรปลอดภัยและมูลค่าสูง ตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดน่านประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานเทศกาลคนปลูกกาแฟน่าน น่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า และเยี่ยมชมเทศกาลกาแฟน่านการออกร้านผลิตภัณฑ์กาแฟ ขอเรียนเชิญครับท่าน
ขจรพงศ์กิรตินะครับ สมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมนะครับท่านเกษตรรัฐกรจังหวัด ท่าน กรรมการธรรมาภิบาลนะครับของจังหวัดน่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าผู้แทนของวิทยาชุมชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ท่านก็ได้ผมนะครับ ประจักษ์ชัยกิจนะครับปลัดจังหวัดน่านนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สร้างการรับรู้กาแฟน่านมหกรรมสินค้ากาแฟ เทศกาลคนปลูกกาแฟน่านนะครับน่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับในวันนี้นะครับมีอนาคตอีก อีกอีกพืชหนึ่งนะครับโดยเฉพาะของของจังหวัดน่านเรานะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องของของกาแฟนะครับถือว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นเป็นแหล่งผลิต ผลิตกาแฟที่สำคัญนะของประเทศนะครับเนื่องจาก มิตรกับสิ่งแวดล้อมพัฒนาระบบมาตรฐานการผลิตจากแหล่งผลิตถึงผู้บริโภคใช้เทคโนโลยีนะนวัตกรรมด้านการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงที่เหมาะสมนะครับพัฒนาคุณภาพผลผลิต การแปรรูปกาแฟ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟจังหวัดในหลายเวทีมาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับถึงปัจจุบันนะครับถึงปีปัจจุบันทำให้กาแฟน่านมีชื่อเสียงในระดับแนวหน้าของประเทศ และจากคำกล่าวรายงานของท่านเกษตรจังหวัดนะครับทำให้ทราบว่าการจัดงานในครั้งนี้ มีกิจกรรมนะครับการงานเช่นนี้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการจัดงานในวันนี้นะครับเราจัดกันสามวันนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับจากคนปลูกกาแฟ นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับรวมถึงการจัดจำหน่าย ที่มาร่วม จงประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดกิจกรรมสร้างรับการรับรู้กาแฟน่านงานมหกรรมสินค้ากาแฟ เทศกาลคนปลูกกาแฟน่าน น่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเชิญค่ะเซรีนาจาวาทิปิก้ากาติมอร์และก็โรบัสต้าค่ะ
ซึ่งแสดงถึงการส่งเสริมการขยายพื้นที่การปลูกและสายพันธุ์กาแฟที่หลากหลาย หรือ Coffee Variety นะครับเพื่อพัฒนายกระดับสินค้ากาแฟ
สาวงามนะคะได้ยื่นบัวรดน้ำให้กับท่านประธานและท่านหัวหน้าส่วนราชการได้เลยค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญนะคะทั้งหกท่านได้ร่วมรดน้ำต้นกาแฟทั้งหกสายพันธุ์ ซึ่งในวันนี้ สายพันธุ์ที่อยู่บริเวณทางด้านหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเกชา เซรีนาจาวาทิปิก้ายกระดับ ซึ่งในโอกาสนี้จะขออนุญาตให้สัญญาณนับถอยหลังเข้าสู่พิธีเปิดมหกรรมสินค้ากาแฟ เทศกาลคนปลูกกาแฟน่านน่าน Coffee Farmer Fest สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ ห้า
ห้า
สี่สาม
สาม
สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
และนี่ก็คือพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้ากาแฟ เทศกาลคนปลูกกาแฟน่านน่าน Coffee Farmer Fest ร่วมถ่ายรูปภาพในโอกาสนี้ค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตกดไลค์นิดนึงนะคะกดไลค์ค่ะแสดงสัญลักษณ์ยอดเยี่ยมให้กับการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะค่ะขอบพระคุณและขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนั่งบนเวทีด้วยนะคะ ค่ะยังจะเรียนเชิ ท่านปลัดจังหวัดน่าน Grader License นำทีมโดย Head Judge นะคะระดับประเทศ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ Sensory ที่มีทีมคัดเมล็ด ทีมคั่ว แล้วก็ทีม Set Up Cupping อีกกว่า ยี่สิบสาม คนค่ะ
ซึ่งรวมๆแล้วมีบุคลากรที่มีส่วนร่วมในการประเมินสำหรับการประกวดกาแฟในครั้งนี้กว่า ห้าสิบ ท่านเลยทีเดียวนะครับที่สายพันธุ์พิเศษเกอิชาเซรีนาจาวาทิปิก้าไม่แยกการประกวดในการแปรรูปนะครับ หากท่านรับเสร็จแล้วขอความกรุณาท่านยืนด้านบนเวทีด้านหลังสักครู่หนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับรางวัลชมเชย แปดสิบหกจุดสามสาม ครับจากบ้านปางแกตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับท่านแรกรางวัลชมเชย ในประเภทของกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์พิเศษค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณถาวรจิรนันท์ธนุกุลนะครับคะแนน แปดสิบหกจุดห้าแปด นะครับจากบ้านมณีพฤกษ์ตำบลงอกอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
ว้าว นี่นะคะได้รับรางวัลชมเชยนะคะเป็นทั้งสองท่านในประเภทนี้ และ
แกตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
และนี่ก็คือความพิเศษนะคะของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟจังหวัดน่าน มาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง คะแนนอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด
จากบ้านสะเกียงตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
และมาถึงวินาทีที่ตื่นเต้นนะคะที่เราจะได้ประกาศรางวัลชนะเลิศ
คะแนนนะครับจากบ้านปางขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ว้า ว ต้อนรับชาวจังหวัดเชียงรายเข้าสู่จังหวัดน่านด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรา
วันนี้มารับแทนด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ แปดสิบห้าจุดสองห้า บ้านดอยช้างลีซูตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
เชียงรายอีกแล้ว
ครับ
จากบ้านปางขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า
โอ้ ได้รับอีกรางวัลหนึ่งแล้วนะครับ
รางวัลได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับคุณณภาพรกำเนิดมงคลครับ จากบ้านมณีพฤกษ์ตำบลงอกอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ
ถัดมากันต่อ
ห้วยเตยตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านครับ
และเมื่อได้แก่คุณ
ขอแสดงความยินดีกับคุณพรพิพัฒน์แสนแสนนะครับ จากบ้านร้องตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศไปในรายการนี้นะครับ
สำหรับประเภทสุดท้ายเป็นกาแฟโรบัสต้าเขาได้รับทั้งอาราบิก้าและก็โรบัสต้าเลยนะคะพี่โอ
โรบัสต้าด้วยนะครับครับ จากบ้านนามีตำบลเปืออำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านครับ ครับ จากบ้านเขาวงตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพ
โอ้
ร
วันนี้เกษตรกรจากจังหวัดชุมพรนะคะเดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเอง
โอ้โห
ต้อนรับเข้าสู่จังหวัดน่านด้วยแล้วก็ได้รับคะแนนไป แปดสิบห้าจุดเก้าสอง และคนที่ได้รับรางวัลได้แก่คุณ
ขอแสดงความยินดีกับคุณธนาสิทธิ์สอนสุภาครับ จากบ้านนาตีเขาตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ประกวดนะคะกาแฟโรบัสต้าซึ่งต้องบอกว่าถ้าโรบัสต้าเนี่ยต้องคิดถึงทางของน่านใต้นิดหนึ่ง
ใช่ครับ
และ สิบหกจุดสามสาม เขาอยู่ที่ตำบลน้ำมวกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านสร้างสรรค์รุ่งเรืองได้แก่คุณนิคมคงตาลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขออนุญาตเฮ่นิดนึงค่ะขออนุญาตเฮ่นิดนึงเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามพร้อมกันนะคะและเฮ่ดังๆเลยอ่ะหนึ่งสองสามเฮ่
บอกว่ามีโอ้แข่งขันกันเยอะมาก
แข่งขันกันเยอะมากนะคะเรามีการจำหน่ายกาแฟตั้งแต่แปดโมงเช้า
อ๋อครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
เกชาเกชา